อ่ะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก ห้าจุดศูนย์ ครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเค วันนี้วันเสาร์นะครับผมนะ เพิ่งเปิดเซิร์ฟมา ก็อัปเดตไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ มี donation อ่า donation รอบใหม่ แล้วก็เป็นพีระมิด แล้วก็เป็น war season ใหม่นะ ก็พีระมิดก็ โอ้ช่วงนี้กิจกรรมแจมแจมละลายเงินยังไม่ค่อยเข้ามาเลยนะ ใครมีงงมีเงินมีของรู้ก็เตรียมเตรียมไว้เผื่อจะอาจจะมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะ โอเค เราจะมาเล่นพีระมิดนะครับผมนะ อันนี้ ver ไหนวะ volume อ่า volume สี่สิบสี่นะครับพีระมิดรอบนี้นะ รายละเอียดในการเล่นก็ใช้ อ่า คลิกละ สิบ ซีซี นะ สิบ เหรียญหรือว่าร้อย point นะครับผมนะ แล้วก็หรือใช้เป็นซินนีก็ได้นะทีละสองแสนห้าอ่า ต่อต่อหนึ่งขั้นน่ะ เออ ต่อหนึ่งคลิกอ่ะ คลิกหนึ่งก็จะเป็นขั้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 นเนี่ย ทีละสิบทีละสองแสนห้าอะไรอย่างเงี้ย นะ อ่า ของรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นชั้นเจ็ด เอช ดี อี ลู ห้าก้อน ซึ่งก้อนหนึ่งแม่งเกือบสองพันน่ะ ตอนนี้ราคาร้อนแรงคือถ้าได้บนสุดนี่เกือบหมื่นน่ะ มึงกำเงินเกือบหมื่นแน่นอนนะ อันนี้ผมก็เลยมาลองดวงดูเผื่อแม่งฟุกจัดๆเลยอะไรอย่างงี้นะแต่จริงๆก็ไม่น่าได้หาอะไรหรอก re status กูก็เอาอะถ้าถ้าลงชั้นห้าแล้วมันเป็น re status ผมเอา re status เลย แต่ถ้าแม่งลงไอ้สองอันเนี้ยผมไปต่อ เออ โอเค ชั้นหกนี่ขึ้นเจ็ดเลย ลุ้นลุ้นเงินเยอะ โอเคครับผมก็ อ่า เล่นเล่นเนี่ยใช้ซีซีเล่นจะคุ้มกว่านะ เพราะว่ามันรอบละ อ่าสองแสนห้าใช่ไหมแต่ถ้าซื้อซีซีสิบเหรียญเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ สองแสนสองเพราะว่าเหรียญละสองหมื่นสองหมื่นสองอ่ะ อ่ะเหรียญละสองหมื่นสองเนี่ย สมมุติว่าผมซื้อมาพันเหรียญใช่ไหมกดได้ประมาณร้อยคลิก ก็จะอยู่ที่ยี่สิบ สองจริงๆมันยี่สิบสองแหละขาดพันเดียว อ่า ก็ประหยัดไป สาม เอ็ม นะ โอเค มีมายี่สิบเจ็ด เดี๋ยวลุยเลยดีกว่านะ คลิปวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวลองดูว่าไอ้ร้อยคลิกเนี่ย มันจะได้ไปถึงขั้นไหนบ้างนะ จะมีของอะไรมาบ้างก็คือลงทุน ยี่สิบสอง เอ็ม นั่นแหละ อ่า เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เริ่มเล่น ไม่มีเสียงด้วย เอาล่ะ อีลูมาก่อนเลย เอช ดี ยังไม่มานะ <laughs> ชั้นแรก อีลูมาก่อนเลย ขาด เอช ดี ตัวหน้านะ เอ้ย เอาว่ะ ไม่ตกว่ะ ปกติชั้นหนึ่งชั้นสองมันตกโคตรดีเลยนะ เออ โอ้โห มันไปตกชั้นชั้นสามว่ะ ใช้เมาส์ใช้เมาส์เรื่อยๆเลย ยาวๆต้องเปิดซีซีดูด้วยปะเนี่ย โดนไปห้าสิบละ เอ้ยหยุดเอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ของรูเออเอาดิ re status ไป ชั้นห้าไป เอ้ยเออมาดิ โอ้กูเอาก่อนเลย กูเอาก่อนเลย re status ช่วงนี้แม่งแพงเว้ยแม่งเกินสิบ เอ็ม อ่ะ ไอ้เหี้ยครึ่งหนึ่งแล้วนะ อันนี้คือแบบ ได้ re status คือได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะจริงๆอยากไปต่อแหละแต่ถ้ามันไม่ใช่ re status ผมไปต่อแหละแต่ตอนนี้ re status แม่งแพงไง เอออย่างน้อยจบคอนเทนต์ให้มันเหลือเงินซะหน่อย อันนี้อุ่นๆแล้วสขายแม่งสักแบบสิบกว่า เอ็ม ก็ออก เออออกเปล่าไม่รู้นะแต่แม่งแพงจัดๆเลย อาจจะราคา drop ก็ได้เพราะว่ามีกิจกรรมเข้ามานะอันนี้ก็ไม่แน่ต้องรอดู เฮ้ยผมว่ามันตกจะพูดไงดีอ่ะมันไม่ค่อยตกแล้วนะซ้ายขวาปกตินี่แบบ ซ้ายขวาซ้ายขวารัวจัดเลยนะ เออไม่น่าทักแม่งเลย เออยังไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิกไอ้นี่ออกไปก่อนดิ ใครมาแชทเยอะแยะไปหมดเลยวะ คือแชทมันบังอ่ะ เอางี้ ไปไปซะมึง เอออย่างนี้ดีกว่า re status มาแล้วอุ่นๆหนึ่ง หนึ่งดอกอะครับ ผมว่าเปอร์เซ็นต์มันดีกว่าปกตินะเฮ้ยมันขึ้นง่ายกว่าปกติว่ะไอ้ยผมได้ลุ้น re status อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เออได้ลุ้นโอเคมึงลงไม่เป็นไรหรอกขอให้มึงได้มาลุ้นแบบชั้นชั้นสูงสูงหน่อย ไม่ใช่ไปตกชั้นล่างๆแบบเนี้ยมันมันเสียลม ไปตกชั้นบนๆหน่อยละกันเออ สบายโอ้เพิ่งเสียไปไม่ถึงสองร้อยเหรียญใช่ไหม สบายสบาย re status คุ้มแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย มีใครได้ เอช ดี ไปบ้างยังตั้งแต่เซิร์ฟเปิดมาอันนี้ผมไม่รู้นะผมเพิ่งจะเข้ามา stream เอ่อ ห้าเม็ดอะ ไอ้แค่ห้าก้อนอะรอบที่แล้วเท่าไหร่สามก้อนใช่ไหม รอบนี้ตึงเปี้ยเลยอะ เอช ดี กำลังหายากด้วยอะเออเผื่อใครทำคงทำของนะ เอช ดี แม่งสำคัญเลย เออตีเป่าพงเป่าพึ่งอะไรว่าไป เออ <laughs> วิ่งสุดอย่างกับล็อกขอบ ล็อกขอบอ่ะเอาจริงคือเปอร์เซ็นต์ขอบมันจะเยอะไงเออไอ้นี้เราไม่รู้หรอกว่าเขาตั้งเปอร์เซ็นต์ยังไงแต่ยังไงก็ แต่ละชั้นมันก็มีเปอร์เซ็นต์ของมันเหมือนตีบวกเลยบวกหนึ่งบวกสองบวกสามเนี่ยคิดคิดซะว่าเราตีบวกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เอาจริงชั้นหนึ่งชั้นสองผมว่าไม่ควรตกเท่าไหร่เลยนะ คือของมึงกระจอกมากอ่ะต่อให้ตกกูก็ไม่เอาอ่ะเข้าใจอารมณ์ปะมึงไปตกชั้นสามชั้นสี่ชั้นสามชั้นสี่อย่างเงี้ย ให้มันได้แบบ มีโอกาสที่จะไปชั้นต่อไปอ่ะเออมันจะได้ลุ้นหน่อยอ่ะ คลิปนี้น่าจะนานหน่อยมั้งเนี่ยผมว่าเพราะว่ามันแบบไม่ต้องตัดเลย คือ รอบนี้ทุนเยอะหน่อยเออได้ได้เปิดเยอะหน่อย ถ้าจะไหลอ่ะ ถ้าจะตกขอบมึงไม่ต้องไหลหรอกเอาตรง เออ เฮ้ยมันไหลนานอะไรขนาดนั้นโอ้โห ย่ามึงไหลยังกับลุ้นโทเค็นดูดิ มึงไหลซะแบบเหมือนกูลุ้นโทเค็นอยู่อ่ะคือจริงๆมึงจะตกก็ตกไปเลยไอ้ชั้นแรกอ่ะ เออมึงจะไหลทำทรงให้มันแบบ ยืดคลิปกูทำไมวะ ขอโค้ดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณไนท์เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมอัดคลิปอยู่ไง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมทำคลิปพีระมิดสักครู่ ไม่งั้นนานแน่คลิปยาวแน่ อ่ะเรามึงได้ค่าโฆษณาเพียบคลิปเนี้ย <laughs> เอ่อสำหรับใครที่มีทุนสัก ยี่สิบสอง เอ็ม เหมือนผมมาลองดูนะสักพันเหรียญนะร้อยคลิก เอ่อรี status มาก็อุ่นใจแล้วคือคือได้ได้ได้ทุนคืนแน่ๆครึ่งหนึ่งอ่ะ เอออาจอาจจะเกินครึ่งไปหน่อยด้วย อาจจะได้ทุนคืนประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนเนี้ย คือตอนนี้ก็เปิดแบบชิวๆแล้วเราได้รี status มาแล้วค่อนข้างแพงอยู่ ไม่รู้แพงแล้วมันขายออกหรือเปล่านะผมเห็นแม่งขายทีแบบ สิบแปด เอ็ม อ่ะ เออไม่รู้มันขายเวอร์หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้อาจอาจจะราคาตกก็ได้เพราะว่ากิจกรรมมาแต่เราเดี๋ยวเราชิงขายก่อน เราแบบไปตั้งขายเลย สิบ เอ็ม เออพอไอคนแบบ ที่มันเห็น สิบ เอ็ม เฮ้ยร้านนี้มันถูกจัดเลยว่ะ อ่าเราก็รอดตัวไป สิบสอง เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะเออราคาแบบลดลดหน่อย เฮ้ยเอาอีกแล้วชั้นแรกมันเอาอีกแล้วมันดึงเวลาผมนะเนี่ยเฮ้ยหวัดคลิปอยู่ จะกินก็กินไปเลยมึงจะมาทำทรงไหลทำไมวะเฮ้ยมันไม่กินวะ ชั้นสองไป ผมขอกด spacebar แล้วกัน กดเมาส์แม่งช้าแล้ว เออ ลีลาจัดเลยดูดิล็อกปะ เอ้ยผมได้ลุ้นชั้นห้าสองครั้งว่ะ เงียบเลยนะ ลุ้นชั้นห้าไปสองทีเงียบเลยนะ ต้องไปรีดวงเปล่าวะเนี่ย เออแบบสูตรเข้าออกใหม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออแต่ผมว่ามันเหมือนแบบผมว่า ถ้าออกเนี่ยมันจะเป็นการเริ่ม stack ใหม่หรือเปล่าวะอันนี้ในความรู้สึกนะ อันนี้มันแบบว่าเฮ้ยมันเป็น stack ที่เราเสียไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันอาจจะถึงรอบที่แบบ ให้เราขึ้นไปข้างบนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกผมคิดแบบนั้นนะ ไม่รู้มั่วหรือเปล่าเนี่ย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  โอ้โห ไอ้เวน ดูได้จะได้ลุ้นชั้นหกบ้างปะเนี่ยไอ้พันเหรียญเนี่ย ได้ลุ้นชั้นห้าไปสองครั้งเอง เออ เอาละชั้นห้า ไปรี status อีกก้อนไปเลยวู้ฮู้ วู้ฮู้ฮู้ ฮู้โอ้โหไอ้เหี้ย กูจะร้องว่ะ ได้ลุ้นชั้นห้าสามครั้งนะ เออได้ลุ้นชั้นห้าสามครั้ง ไม่ได้ลุ้นชั้นหกเลยอ่ะโอ้โหแล้วใครแม่งจะไปขึ้นชั้นเจ็ดแม่งต้องแบบ เงินมึงต้องหนาจัดเลย <laughs> เพราะว่าจริงๆมันน่าจะขึ้นยากเพราะว่า ชั้นเจ็ดแม่งคือ เอช ดี ห้าก้อนอ่ะ คือแบบมึงต้องลงทุนประมาณแบบห้าหกเจ็ดพันอ่ะว่ามึงถึงจะได้ลุ้นอ่ะเอาตรงเลย เออถ้าแบบมาแบบผมแบบยี่สิบกว่า เอ็ม ไม่ถึงห้าร้อยบาทเนี่ย มึงต้องดวงหน่อยอ่ะ เออมึงต้องแบบทำบุญเก้าวัดมาแล้วมากดอะไรประมาณเนี้ย <laughs> โอ้ยกูขอลุ้นรี status อีกสักอันดิ โอ้โหไม่ได้หวือหวาเลยคลิปวิดีโอนี้ ล่อกูไปสิบกว่านาทีแล้วนะ เออกินเวลาไม่ว่ากินเงินกูด้วย เอาหน่อยเว้ย อ้าว เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิโอ้ มันไม่มีแบบ เปอร์เซ็นต์สตรีมเมอร์เหรอวะ แย่แบบ stream อยู่แล้วแบบ เพิ่มเปอร์เซ็นต์น่ะเข้าใจปะ เออไอดีลูกรักหน่อยดิวะ หยุดให้กูได้ไปอีกชั้นหนึ่ง โอ้โหไอสัตว์ไหลยังกับลุ้นโทเค็นไอเวน แดกกูซะ มึงหยุด โอ้ มึงไหลทำทรงทำไมก่อน อ่ะกูอยากรู้เลยมึงไหลทำทรงทำไม เออมึงไหลทำทรงทำไมวะมึงจะแดกก็แดกไปเลยมึงจะไหลอะไรของมึง ไอ้ของชั้นนั้นแม่งไม่มีห่าเลยเลย ดีสุดอะบูทลูแค่นั้นแหละ แหมไหลทำอย่างกูลุ้นของแพงอีเวน แล้วทีตอนกูลุ้นของแพงมึงไม่ไหลเลยมึงฟึบฟึบ แดกอ้าวอ้าวชั้นนี้มา re status อีกก้อนไปลูกมา มา ไป โอ้โหที่เดิมเลยเนี่ย มึงไม่ไหลให้กูลุ้นหน่อยเล่า โอ้ระบบไม่เป็นงานเลยว่ะมึงไม่ไหลให้ลุ้นหน่อยเลยอะไรโอ้ พอถึงชั้นที่กูจะลุ้นมึงปุ๊บ มึงปุ๊บโอ้โหใจกูเพิ่งจะแบบตื่นเต้นกับชั้นนี้อยู่เลยโอ้ตาย นี่พันเหรียญนี่ยังไม่ได้ลุ้นชั้นหกกับชั้นเจ็ดเลยนะ นี่ยังไม่ได้ไปแตะอะไรเวิร์ดเลยนะไม่ได้ไปโฉบไปเฉี่ยวอะไรเลยนะ กูเฉี่ยวอยู่ตรงเอหัวกะโหลกนั่นน่ะไอ้ก้อนหินสองก้อนนั่นน่ะ หมด เออหมดทั้งเงินหมดทั้งคำจะพูด ผมว่าน่าจะสุดท้ายแล้วผมว่าช็อตนี้น่าจะช็อตสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันเหลือแปดสิบเหรียญแล้ว อ่าอันนี้ถ้าเหลือเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วเพราะว่ามัน เดี๋ยวเอาไว้รวมเผื่อได้มี อี พี สองหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่ามันขึ้นไปอีกชั้นอื่นไม่ได้ละ เฮ้ยขอเออเอาเลย เอาละเอาละเอาละ เอาละครับสุดท้ายว่าไง reset status ก้อนสองไป สามสองหนึ่งเอ้ยเอาดิ rune กูไม่เอาไปต่อได้ rune ชั้นหกทีนึงก็ยังดี ได้ rune ชั้นหกทีนึงก็ยังดีไลเวิร์ดอะไรก็ได้สามสองหนึ่งแดก แดกกูซะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไหลโอ้ โอ้โหอย่างน้อยอ่ะ โอ้โหถ้ามึงตกกูนะกูล่อลุ้น เอช ดี เลย เอาวะพันเหรียญอย่างน้อยกูได้โฉบ กูได้โฉบส่วนปากกับไรเวิร์ดก็ยังดีวะเฮียแม้จะไม่ แม้จะไม่เคยได้ไปโฉบไอ เอช ดี ก็ตามนะหรือว่าถ้าอยากลุ้นเนี่ยผมว่า ถ้ามีอีกพันเหรียญเนี่ย แม่งน่าจะได้โฉบอยู่ หมุนทีละเท่าไหร่ทีละสิบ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  cash point ครับ ต่อต่อต่อหนึ่งคลิกนะอ่าถ้าจะไปชั้นสองก็อีกสิบ cash จะไปชั้นสามก็อีกสิบ cash ประมาณนี้ตอนนี้ผมเหลือห้าสิบแล้วผมได้ไปอีกห้าครั้งเต็มที่น่าจะได้ชั้นห้าอ่าเดี๋ยวลองดูลองดูถ้าถ้ามันมา ปึ๊บถ้ามันรอดนะ เพราะถ้าไม่รอดเนี่ยมันมันจะไม่เหลือซีซีไปข้างบนต่อ เออ รอดไหมล่ะ ถ้ารอดได้เต็มที่ก็ได้ชั้นนี้ เต็มที่ก็ได้ชั้นนี้อ่ารอดแล้วหนึ่ง แต่ถ้าตกก็คือจบเลยจบคลิปเลยเพราะว่ามันมันไม่พอเล่นแล้ว อ่ะเอ้ยมันได้ไปต่อว่ะ เหี้ย ว่าไงวะ เอ้ยมันได้ไปต่อเฉยเว้ยเฮ้ย ยังไงวะนะ เอ้ยเอ้ยเอาสุดท้ายพอดีเลย เออเอ้ยโอ้โหแต่ถ้าผมผมเหลือสิบเองอ่ะถ้าผมสมมุติว่าผมตก ไอ้รี skill อ่ะผมก็ไปต่ออีกชั้นไม่ได้เพราะผมไม่พอแล้วอ่ะ เอ้ย <laughs> เอ้ยเหลือห้าสิบเหรียญได้รี status เออ เอา เอามาดิ ไอ้ ห้าสิบเหรียญสุดท้ายมาเฉยเลยว่ะห้าคลิกสุดท้ายมาเฉยเลยว่ะเออรี status ด้วยเอาดิ กำลังแพงๆเลย เออเฮ้ยคุณไนท์โอ้โหอวยพรผมได้ดีจัดเลย โอเคครับผมก็ ถือว่าไม่ได้ตกซ้ายขวาเร็วเหมือนรอบที่ผ่านมานะใครเล่นพีระมิดรอบที่ผ่านมาจะรู้เลยที่ผมบ่นน่ะคือแบบแม่งซ้ายขวาชั้นหนึ่งชั้นสองเยอะมากแต่เนี่ยคือแบบมันไปลงชั้นชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าซะส่วนใหญ่ชั้นหนึ่งชั้นสองไม่ค่อยโดนแหละเออมันเหมือนกับว่าแบบมันได้ลุ้นขึ้นเรื่อยๆแหละอันนี้คือพกมาพันเหรียญนะได้ลุ้นชั้นห้าในประมาณห้ารอบเลยได้ลุ้นชั้นหก รอบหนึ่งแต่ว่าชั้นหกไม่ตกถ้าชั้นหกตกนี่ เอช ดี มึงโดนกูแน่ เออก็พันเหรียญก็ประมาณยี่สิบสอง เอ็ม พันเหรียญนะ หมื่นหมื่นหมื่น cash อ่ะอ่าก็ได้ร้อยคลิกก็ประมาณนี้นะครับผมนะร้อยคลิปร้อยคลิก อ่ากับพีระมิดเกม volume สี่สิบสี่นะอ่าสัปดาห์นี้ก็มีให้เล่นแค่นี้แหละก็ลองดูนะ ถ้าใครอยากจะมาลองเสี่ยงก็มาลองดูคลิปวิดีโอนี้ก็ยาวหน่อยนะขอโทษทีก็คือแบบ มันมันมันยื้อเวลาไอ้ไอ้เนี่ยมันมันไหลมั่วซั่วตัวเหลงหมดเลยชั้นหนึ่งก็ไหล ครับฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะเดี๋ยวอาจมี อี พี สองเดี๋ยวหาทุนก่อน <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม